สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนำที่ช่อง HeroNum นะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละคร Astra นะครับ โดยที่ Astra จะเป็นตำแหน่ง controller นะครับ จะเป็นตำแหน่งที่คอย smoke แล้วก็ใช้ skill เพื่อให้เพื่อนสามารถเข้า site แล้วก็กันศัตรูไม่ให้เข้า site เราได้นะครับ โดย skill ของ Astra ทุก skill จะใช้ star ครับ star ก็คือไอ้สีเขียวๆที่มันมีอยู่สี่อันอยู่บนช่อง skill นะครับ โดยที่เราสามารถวาง star ไว้แล้วเราสามารถกดมองไปที่ star แล้วกด F อีกครั้งหนึ่งเพื่อดึงกลับมาครับ
Recovering it.
มันจะเกิดควันประมาณสามวินะครับ แล้วก็ถ้าเราดึง star กลับมาจากสีเขียวๆมันจะกลายเป็นสีเหลืองครับ แล้วก็จะใช้เวลาประมาณสิบห้าวิครับ ถึงจะสามารถกลับมาใช้ star ที่เราเก็บมาได้อีกครั้งหนึ่งครับ โดยทุก skill ของ Astra จะมีดังนี้ครับ เราจะเข้าสู่โหมดวาง star คือกด X นะครับ เราวาง star ต้องมี star นะครับ star จะไม่สามารถวางที่จุดเดิมได้ครับ อย่างเช่นผมวางจุดนี้ไปแล้วก็จะวางอีกอันนึงที่จุดนี้ไม่ได้ครับ ต้องวางเลยจุดมาหน่อย ประมาณนี้ครับ ซึ่ง skill C จะเป็น skill ดูดนะครับ
Pulling them in.
จะดูดศัตรูเข้าหาแล้วจะทำการระเบิดนะครับ ถ้าใครโดนระเบิดจะโดน damage แรงขึ้นเป็นสองเท่านะครับ จากนัดละสี่สิบจะเป็นนัดละแปดสิบเลยครับ จะเหมือนโดน skill Alarm Bot ของ Killjoy ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น skill Q จะเป็น skill stun นะครับ จะใช้เวลาประมาณสามวิในการ stun นะ
Blasting them.
คนที่โดน stun จะเหมือนโดน skill E ของ Breach เลยครับ ต่อมาจะเป็น skill E skill นี้จะเป็น skill smoke ครับ มองไปที่ star แล้วกด E ครับ
Blocking vision.
มันก็จะเกิดเป็นม่านควันอย่างเงี้ยครับ ทุก skill ของ Astra เน้นย้ำนะครับ ทุก skill ของ Astra นั้นต้องใช้ star ครับ ถ้าไม่มี star จะไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ เพราะอย่างนั้น star จำเป็นมากต้องบริหารอย่างดีเลยครับ
Concussing him.
แล้วก็ ultimate ของ Astra นะครับ จะกด X พอเข้าสู่โหมดวาง star ใช่ไหมให้เรากดคลิกขวาหนึ่งทีครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายค้างครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่เราจะวางครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
Well divided.
มันก็จะวางเป็นม่านอย่างเงี้ยครับ ซึ่งม่านนี้ไม่สามารถยิงทะลุได้นะครับ จะยิงทะลุไม่ได้เลยครับ แต่จะสามารถใช้ skill ทะลุไปได้ครับ
Without a star, I concealment.
โดยที่ combo ที่เขาใช้กันส่วนใหญ่ของ Astra นะครับ จะเป็น skill ดูดแล้วก็ stun นะ โดยการวาง star ไว้ใกล้ๆกัน แล้วก็ดูดศัตรูเข้ามาครับ
Pulling them in.
แล้วก็
Concussing them.
stun อย่างนี้ครับ skill ของ Astra ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูผมเล่นในเกมกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ลุย
Need that back.
Blocking vision. Got to target obscuring vision.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way.
อ่าเป็นกันบ้างครับ ผมอาจจะไม่ค่อยมีไฮไลท์เยอะนะ เพราะตัว Astra เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเล่น เพราะมันต้องใช้สมองเยอะมากในการเล่น มันผมว่ามันยาก เล่นยาก ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง HeroNum ด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะมี live stream ทุกวันตอนสามทุ่มใน Twitch นะครับ ชื่อช่องว่า HeroNum เหมือนกันครับ ถ้าใครว่างเข้ามาดูได้นะ มีทุกวันเลยช่วงเวลาสามทุ่ม แต่ถ้าวันไหนมีธุระอะไรก็อาจจะมาไม่เกินสี่ทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ